ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາມາເບິ່ງ 10 ປະເທດທີ່ມີປະຊາກອນຫຼາຍສຸດໃນໂລກ. ສະບາຍດີ ພົບກັບ Talktoshare. ທຸກມື້ນີ້ມີອັດຕາການເກີດຫຼາຍກວ່າການຕາຍ, ສະນັ້ນຈຶ່ງມີປະຊາກອນອາໄສຢູ່ທົ່ວທຸກມຸມໂລກ. ໃນມື້ໜຶ່ງມີເດັກນ້ອຍເກີດໃໝ່ຫຼາຍແສນຄົນ ແລະ ມີຫຼາຍຮ້ອຍປະເທດໃນໂລກຂອງເຮົາ. ແລ້ວທ່ານຮູ້ບໍ່ວ່າປະເທດໃດທີ່ມີປະຊາກອນຫຼາຍສຸດໃນໂລກ? ຊັ້ນມື້ນີ້ເຮົາຈະພາໄປເບິ່ງກັນ.
ເຮົາມາເລີ່ມກັນທີ່ອັນດັບທີ 10. ອັນດັບທີ 10 ໄດ້ແກ່ປະເທດເມັກຊິໂກ. ປະເທດເມັກຊິໂກມີນະຄອນຫຼວງຊື່ວ່າເມັກຊິໂກຊິຕີ. ປະເທດເມັກຊິໂກນີ້ມີເນື້ອທີ່ 1,972,550 ຕາລາງກິໂລແມັດ ແລະ ມີປະຊາກອນ 126,014,024 ຄົນ, ເທົ່າກັບອັນດັບທີ 10 ຂອງໂລກ. ອັນດັບທີ 9 ໄດ້ແກ່ປະເທດຣັດເຊຍ ຫຼືວ່າສະຫະພັນຣັດເຊຍ. ຣັດເຊຍມີນະຄອນຫຼວງຊື່ວ່າມອສໂກ. ປະເທດຣັດເຊຍມີເນື້ອທີ່ 17,098,246 ຕາລາງກິໂລແມັດ ແລະ ມີປະຊາກອນ 146,171,015 ຄົນ, ເປັນອັນດັບທີ 9 ຂອງໂລກ. ອັນດັບທີ 8 ໄດ້ແກ່ສາທາລະນະລັດປະຊາຊົນບັງກະລາເທດ ຫຼືວ່າປະເທດບັງກະລາເທດ. ບັງກະລາເທດມີນະຄອນຫຼວງຊື່ວ່າທາກາ. ປະເທດບັງກະລາເທດມີເນື້ອທີ່ 168,560 ຕາລາງກິໂລແມັດ ແລະ ມີປະຊາກອນທັງໝົດ 162,951,560 ຄົນ, ເປັນອັນດັບທີ 8 ຂອງໂລກ.
อันดับที่ 7 ได้แก่สหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรีย ไนจีเรียมีนครหลวงชื่อว่าอาบูจา ประเทศไนจีเรียมีเนื้อที่ 923,769 ตารางกิโลเมตร และประเทศไนจีเรียมีประชากรทั้งหมด 211,400,708 คน เป็นอันดับที่ 7 ของโลก อันดับที่ 6 สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล หรือว่าประเทศบราซิล บราซิลมีนครหลวงชื่อว่าบราซิเลีย ประเทศบราซิลมีเนื้อที่ทั้งหมด 8,511,965 ตารางกิโลเมตร และมีประชากร 214,046,000 คน เป็นอันดับที่ 6 ของโลก อันดับที่ 5 ได้แก่สาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน หรือว่าประเทศปากีสถาน ประเทศปากีสถานมีนครหลวงชื่อว่าอิสลามบาด และประเทศปากีสถานมีเนื้อที่ทั้งหมด 881,913 ตารางกิโลเมตร และมีประชากร 225,903,000 คน เป็นอันดับที่ 5 ของโลก อันดับที่ 4 สาธารณรัฐอินโดนีเซีย หรือว่าประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีนครหลวงชื่อว่าจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,904,569 ตารางกิโลเมตร และมีประชากร 265,015,300 คน เป็นอันดับที่ 4 ของโลก อันดับที่ 3 สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีนครหลวงชื่อว่าวอชิงตันซิตี้ สหรัฐอเมริกามีเนื้อที่ทั้งหมด 9,629,091 ตารางกิโลเมตร และมีประชากร 332,836,000 คน เป็นอันดับที่ 3 ของโลก อันดับที่ 2 สาธารณรัฐอินเดีย หรือว่าประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียมีนครหลวงชื่อว่านิวเดลี อินเดียมีเนื้อที่ทั้งหมด 3,287,263 ตารางกิโลเมตร ประเทศอินเดียมีประชากร 1,385,260,000 คน เป็นอันดับที่ 2 ของโลก และอันดับที่ 1 สาธารณรัฐประชาชนจีน หรือว่าประเทศจีน ประเทศจีนมีนครหลวงชื่อว่าปักกิ่ง ประเทศจีนมีเนื้อที่ 9,596,961 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรภายในประเทศ 1,411,778,724 คน ถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรหลายที่สุดในโลก และเป็นประเทศที่มีเนื้อที่หลายที่สุดในโลก